ขี้โม้หาเงินได้วันละหลายหลายพันจนถึงหลักหมื่นในวันเดียวจากนายหน้า TikTok มันจริงเหรอ มันเป็นไปได้เหรอ มีเต็ม TikTok ไปหมดเลยครับ ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ คุณลองไป search ค้นหาในช่องค้นหาของแอป TikTok ดูนะครับ พิมพ์ไปว่าหนังสือโค้ชบีนะครับ คุณจะเห็นคลิปของนายหน้า TikTok จำนวนมากมายเลยครับ ที่ออกมารีวิวหนังสือของโค้ชบีแล้วก็มีรายได้หลักวันละหลายหลายพัน จนถึงหลักวันละหลายหลายหมื่นครับ หลายคนนะครับมีรายได้จากนายหน้า TikTok เนี่ยเป็นอาชีพหลักเลยนะครับ คือพูดง่ายๆคือไม่ต้องทำงานประจำเลยครับ อาชีพเขาคือนายหน้า TikTok และมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ที่ได้รายได้เกินหลักแสนต่อเดือนจากนายหน้า TikTok ครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวของใช้ในบ้านส่วนตัว รีวิวสินค้าขายดีที่มีอยู่เต็ม TikTok ไปหมดเลยครับ คุณสามารถหยิบมารีวิวได้หมด ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินเอง คุณก็เอาของใช้ในบ้านนี่แหละครับ หยิบขึ้นมารีวิวแล้วติดตะกร้าขาย หรือคุณสามารถขอตัวอย่างฟรีๆได้จากร้านค้าบน TikTok เขามีแจกตัวอย่างฟรีด้วยนะครับ คุณก็สามารถเอามารีวิวได้ และถ้าเกิดคุณมีคลิปที่มันติดหรือคลิปที่มัน go viral สักคลิปหรือ สอง คลิปเนี่ยนะครับ คุณจะมีร้านค้านะครับ ติดต่อเข้ามาหาคุณให้คุณรีวิวสินค้าให้เขาเนี่ยเป็น สิบ เป็นร้อยร้านค้าเลยครับ เรียกว่าคุณรีวิวแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว มีคนนะครับอ่านหนังสือโค้ชบีและเรียนกับโค้ชบีเนี่ยแล้วสามารถเป็นนายหน้า TikTok เป็นอาชีพมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน มีรายได้เดือนละแสนบวกบวกเนี่ยเต็ม TikTok ไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเกิดจากการอ่านหนังสือของโค้ชบีหรือเกิดจากการเรียนคอร์สกับโค้ชบีนะครับคุณลองไป search หาดูนะครับ คุณจะรู้ว่ามันมีจริง ๆ และมันมีไม่ใช่น้อยๆ มันมีเต็ม TikTok ไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือน อยากมีรายได้วันละเป็นหมื่นขึ้นไปเนี่ยจาก TikTok โค้ชบีแนะนำให้คุณอ่านหนังสือเล่มนี้เลยครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆ ด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนครับ เพราะมันมีคนทำได้จริง ๆ มาแล้วจากหนังสือเล่มนี้ครับ สอนละเอียดยิบตั้งแต่คุณสมัคร ตั้งแต่คุณเลือกสินค้า ตั้งแต่คุณติดตะกร้า แล้วก็ยันไปถึงวิธีการทำคลิปให้หยุดนิ้วคนดู และการเลือกสินค้าให้ขายดีทำยังไงคุณถึงจะขายดีได้ด้วยการเป็นนายหน้า TikTok สอนละเอียดยิบครับ จับมือทำกดปุ่มตามที่โค้ชบีวงให้คุณเห็นเห็นเลย ถ้าคุณนะครับอยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือนขึ้นนะครับจากการเป็นนายหน้า TikTok โค้ชบีแนะนำให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้ ประตูในการหาเงินจาก TikTok คุณต้องเริ่มจากคุณสามารถติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปของคุณเป็น ถ้าเกิดคุณเปิดประตูหาเงินคุณได้ หลังจากนั้นคุณก็เรียนรู้เทคนิคและวิธีการที่มีสอนอยู่ในหนังสือครับ ค่อยๆ พัฒนาคลิปคุณไปครับ ไม่นานเกินรอ ถ้าคุณตั้งใจอย่างแท้จริง ยังไงคุณก็มีรายได้หลักแสนต่อเดือนจากนายหน้า TikTok แน่นอน มันมีพิสูจน์ให้เห็นเต็ม TikTok ไปหมดแล้วครับ ถ้าสนใจอยากมีรายได้หลักแสนบน TikTok ให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้ครับ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองในมุมคลิปนี้ได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์